ข้าวเม่าคลุกมะพร้าวจ้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ Katai Mom Story ครัวแล้วแต่แม่ต่ายนะจ๊ะวันนี้แม่ต่ายมีนี่เลยค่ะข้าวเม่า ซื้อมาจากร้านไทยนะคะเป็นข้าวเม่าแห้งค่ะ ข้าวเม่าแห้งเนาะ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการทำกันเลยนะจ๊ะ มีมะพร้าวค่ะมะพร้าวขูดเนาะอันนี้ก็จากร้านไทยเหมือนกันมะพร้าวทึนทึก นะคะแล้วก็มีน้ำตาลอันนี้ตามชอบเลยนะคะสูตรไม่ได้ตายตัวนะเพื่อนๆนะ เกลือค่ะแล้วก็ใบเตยอันนี้เราปลูกเองที่บ้านนะคะ นี่เลยปลูกไว้เองข้างๆครัวเลยนะคะ นี่นะคะ ก่อนอื่นเราก็เปิดไฟ น้ำ น้อยนึงนะเพื่อนๆนะไม่ต้องเยอะนะคะ ตั้งน้ำตั้งหม้อนะคะ ตั้งน้ำนะคะตั้งไฟให้เดือดเนาะใส่น้ำน้อยนึงไม่ใส่น้อยนึงนะคะ แค่น้อยน้อยเดียวน้อยเดียวจริงๆแล้วใส่ ใบเตยลงไปเลย เพื่อความหอมนะครับ พอน้ำเริ่มเดือด ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะน้ำตาลนี้แม่ต่ายใช้ประมาณ4ช้อนโต๊ะนะคะ คือไม่ได้มีตายตัวนะเพื่อนๆถ้าใคร อันนี้แม่ต่ายอยู่เมืองนอกมันหาน้ำตาลปี๊บยากแม่ต่ายก็เลยใส่เป็นน้ำตาลทรายนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ถ้าเราอยู่เมืองไทยอะค่ะมีน้ำตาลทุกอย่างน้ำตาลโตนดน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทุกอย่างใส่ ยิ่งจะอร่อยกว่านี้นะคะเพื่อนๆนะอันนี้ใส่ตามที่แม่ต่ายชอบไม่หวานมากประมาณ4ช้อนโต๊ะนะคะ คนนะคะเพื่อนๆอู้แค่นี้ก็กลิ่นหอมตลบอบอวนแล้วครับ คนนะคะ แล้วก็เกลือจ้ะเกลือ1ช้อนชานะคะ คนนะคะ คนนะเพื่อนๆนะ พอเดือดได้ที่แล้วนะคะปิดเตาเลยนะจ๊ะ ปิดเตาเลยค่ะเพื่อนๆ ปิดเตาเลยนะ คน ชิมดูก็ได้นะคะ จากนั้นเรามาเตรียมในส่วนของอ่างผสมนะคะเพื่อนๆนะ เท ข้าวเม่าแห้งลงไปได้เลยนะจ๊ะ แล้วน้ำร้อนๆที่เราปิดเมื่อตะกี้ เอามาใส่เลยนะคะเอามาโรยเลยนะ แล้วก็คลุกนะคะ เราจะเอาน้ำร้อนๆอันนี้น้ำตาลน้ำเชื่อมว่างั้นค่ะน้ำเชื่อมร้อนๆนี้ มาใส่นะคะ แล้วก็คลุกเนาะคลุกเลย แสดงว่าข้าวเม่าที่เขาทำมาขายเขาใส่สีด้วยเพื่อนดู เขาใส่สีด้วย แต่ไม่เป็นไรค่ะเราไม่ได้กินของแท้เนาะเพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศ ไปกินแค่นี้ก็ดีแล้ว นะคะ เราจะเอาน้ำใส่อีกน้อยนึงให้มันท่วมๆแล้วหลังจากนี้เราจะปิดฝาไว้นะเพื่อนๆนะ ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะ20 นาทีผ่านไปนะเพื่อนๆ ชิมดู เขาจะนุ่มมากเลยค่ะ หลังจากนี้เราก็ใส่มะพร้าวลงไปได้เลยนะคะ ส่วนมะพร้าวถ้าเพื่อนๆจะไม่ทานทันทีไม่กินทันทีนะคะ เพื่อนๆเอาไปนึ่งใส่เกลือก่อนเนาะ มันจะได้ไม่เสีย แต่อันนี้คือแม่แต่จะกินตอนนี้กินทันทีเลยเนาะ ก็เลย ไม่เป็นไรค่ะ สดๆเลยเนาะ คลุก แค่นี้เราก็ได้ ข้าวเม่าคลุกมะพร้าวหน้าตาน่าทานน่าทานนะคะ เสิร์ฟเลยจ้า
ว้าว ลองกันได้เลยนะคะ